โลกของจิตวิญญาณค่ะมันจะมีเหมือนณที่ว่างอะค่ะจะมีที่เรียกว่ามันซ้อนกันนะคะภาพที่มันซ้อนกันอยู่มิติต่างๆที่มันซ้อนกันอยู่ซึ่งเนี่ยค่ะณปัจจุบันจะเห็นว่ามันมีช่องว่างใช่ไหมคะระหว่างเราณตอนนี้ค่ะประสบการณ์ต่างๆแต่ณภาพที่ซ้อนกันของโลกจิตวิญญาณนะคะมันจะมีภาพกันซ้อนกันหลายมิติอยู่ในที่ว่างตรงนี้ซึ่งภาพที่ซ้อนกันอยู่ตรงนี้เป็นภาพนะคะ เป็นภาพแห่งความเป็นไปได้ที่มันไร้ขีดจำกัดนะคะแล้วก็หลากหลายทิศทางเลยที่ซ้อนกันในปัจจุบันค่ะก็คือถ้าหากว่าต้องการให้ประสานกับสิ่งที่เราต้องการจะเป็นต้องการจะมีอะค่ะเราก็คือต้องปรับความรู้สึกนะคะปรับความรู้สึกให้จูนกับสิ่งที่เราปรารถนาซึ่งถ้าหากว่าณวันนี้ เราเช็คตัวเองแล้วว่าเราอยู่ในความถี่นะคะในความถี่ที่ต่ำเราก็คือต้องปรับ การสั่นสะเทือนของเราให้สูงขึ้นการปรับสั่นสะเทือนให้สูงขึ้นนะคะก็คือการดูแลทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเรามี3ส่วนนะคะมีทั้งกายมีทั้งใจแล้วก็จิตวิญญาณทั้ง3ส่วนนี้ค่ะสำคัญเหมือนกันหมดเราจะไปดูแลที่หนักที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้เลยนะคะก็คือเราต้องดูแลทั้ง3ส่วนส่วนแรกเลยที่เราดูแลง่ายๆนะคะก็คือทางกายนะคะทางกายก็คือคุณต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะออกกำลังกายค่ะและทานอาหารที่มีประโยชน์สนามพลังออร่าดีอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะก็จะเข้ามาได้อย่างง่ายดายนะคะ